ฮ่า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  สวัสดีครับทุกคน PaJaMa Virtual VTuber แห่งประเทศไทย ที่จะมามอบรอยยิ้มให้ทุกคนมาแล้วครับผม โทษนะ นี่ใครเนี่ย เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaJaMa นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ ในต้นคลิปเลย ไอ้เจ้าของเสียงนั้นมันใครวะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือ คลิปนี้นะครับ อัดตอนที่ช่องพานั้น อยู่ในช่วง หกร้อย Subscribe แล้วนะครับผม ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดซับกันด้วยนะ ขอบคุณทั้งผู้ชมหน้าเก่าและหน้าใหม่ที่เข้ามาติดตามกันนะครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือคลิปนั้นน่ะ ที่ทุกคนเห็นน่ะ มันอยู่มาสองปีแล้วเว้ยทุกคน สองปี สองปีแล้วเว้ย ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะ พาก็ไม่ได้มีแผนที่จะทำคลิปแนะนำตัวเองใหม่เลย พาก็เลยคิดว่า เนี่ยจะเป็นคลิปแนะนำตัวคลิปใหม่ของพานั่นเองนะครับ กับชื่อคลิปที่มีชื่อว่า ทำความรู้จักกับ PaJaMa ในปี สองพันยี่สิบสอง ได้ปะได้ปะตั้งชื่อแบบสุดยอดปะ <laughs> งั้นก็เป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะสงสัยมาตลอดแล้วกันเนาะ ผมเชื่อแหละว่าเดี๋ยวทุกคนก็ต้องถาม ทำไมถึงชื่อ PaJaMa นะครับ เหตุผลมันง่ายมากเลยทุกคน พาว่าทุกคนก็น่าจะเดาออก เพราะพาใส่ชุดนอนครับ เพราะพาชอบชุดนอนครับ <laughs> อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ละเอียดก่อนก็คือด้วยความที่พาเนี่ยเป็นคนที่ส่วนตัวแล้วอ่ะเป็นพวกขี้เซามากแล้วทุกวันที่พาอ่าอยู่แต่ในบ้านเนี่ย พาจะอยู่กับชุดนอนคู่ใจตลอดนะครับ ใช่นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมพาถึงชื่อ PaJaMa นั่นเองนะครับผม ใช่จริงๆเหตุผลมันก็มีแค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรมากเลย มันมันมีแค่นี้แหละจริงๆนะ สำหรับคอนเทนต์ของช่องพานะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าตั้งแต่เมื่อก่อนจนถึงทุกวันเนี้ย ทุกคนจะเห็นว่าคลิปของพามัน ไม่มีเป้าหมายที่แบบชัดเจนเลย มันไม่มีคอนเทนต์ที่แสดงถึงความเป็น PaJaMa ได้เลยเว้ยทุกคน แต่ว่าหลังจากเนี้ย หลังจากเนี้ยเว้ยทุกคน ทุกคนจะเห็นคอนเทนต์ เกี่ยวกับการพากย์แล้วก็เล่นเกมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าความฝันของพาเนี่ยก็คือการเป็นนักพากย์นั่นเองนะครับ พาเลยจะให้ อ่าคลิปหลังจากเนี้ยหรือว่าไลฟ์หลังจากเนี้ยนะครับ จะมีเกี่ยวกับการพากย์ซะส่วนใหญ่มากขึ้นนะครับ เกมก็จะมีบ้าง นิดๆหน่อยๆนะครับ จะเป็นช่วงพักเนี่ยแหละไอเกมก็คือช่วงพัก แล้วก็ ฝึกพากย์อันนั้นจะเป็น อ่าฝึกความสามารถตัวเองนะครับ แล้วก็อาจจะเอามาลง อ่าคลิปของช่องตัวเองเรื่อยๆนะ อืม และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับ หมดแล้ว ก็คือคลิปนี้ทำมาเพื่อแทนคลิปเก่าในเมื่อสองปีที่แล้วนั่นเองนะทุกคน เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยจะเห็นว่าไอ้โมเดลตัวนั้นนะเป็นตัวโมเดลเก่า แล้วไม่ยอมเปลี่ยนสักที พาเลยเอามาเปลี่ยนในวันนี้นั่นเองนะครับ อืม ก็เป็นแค่นี้แหละจริงๆแล้ว <laughs> สำหรับใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ลืมติดตามคลิปใหม่ๆ หรือไลฟ์ใหม่ๆของพาด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวผู้ชมหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบไปแล้ว บ๊ายบายครับ ไปแล้ว ฟิว